ดูการ์ตูนกินนมนอน ยายทวดนอนเฝ้าหลานอ่ะหลับตาลูกหลับตา โอเคหลับนะ นอนนะลูกนะ มักนอนเมฆเนาะ มักนอนความหมอนี่ เว้ย <laughs> ไม่มันไม่รับเราเว้ย มันไม่รับเว้ย มันไม่รับเว้ย <laughs> มันไม่รับเว้ย ก็จุ๊บหน่อย แขว
ลักกิโล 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 ชุดออก ชุดมันใหญ่อ่ะ
พระเอกคือนางเหงาต่อสอง เออเป็นแบบนี้ ไม่สบายหรือเปล่า ไม่สบายหรอ ร้อนใน โอ้ยร้อน งดกินอะไรเผ็ดๆซะก่อน ไม่ได้งดก่อน เป็นหอนได้พระเอกเป็นหอนได้อะไรพี่น้อง วันนี้วิ่งสองงานนะ ขึ้นกี่โมงตรงนี้ เร็วไหมขึ้นเร็ว ก็แสดงว่าอยู่นี่พระเอกขึ้นเร็วพี่น้องขึ้นคนเดียวก่อนอ๋อเป็นเจ้าของของพระเอกต่างหากเลย วันนี้ อยุธยา วันนี้พระเอกวิ่งสองงานนะคะ มาขึ้นเวทีใหญ่แล้วก่อนแล้วก็ไปงานลิเก ที่อยุธยานะคะรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะทุกคนรีบเข้ากลุ่มนะ100 บาทเท่านั้นนะกลุ่มปิดไลฟ์กล้องใหญ่นะคะสายซูมไลฟ์นะ100 บาท คุ้ม ดูได้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้รับเชิญอีก แล้วพระเอกไปไหม ไปด้วยไหมนี่ ไม่ได้ไป พระเอกบอกว่าบอกนะพี่น้องแล้วตอนนี้บอสแต่งหน้าอยู่นะคะ <laughs> วันนี้บอสแต่งหน้าเร็วบอสขึ้นแล้วไว้แท้ มาว่าหันเร็วล่ะ วันนี้พระเอกจะขึ้นก่อนประมาณ2 ทุ่มนะคะพี่น้องแล้วก็พุทธิแลนไปอีกงานหนึ่งนะคะพี่น้อง
มาด้านนี้โยมพี่จ๋ามาด้านนี้เลยจ้ะโยมพี่โยมน้องโยมป้าโยมอาโยมตาโยมยายมาด้านนี้ก่อนจุดพระป่าลอยฟ้ากันก่อนเชิญจ้ะเอาลูกจุดพระป่าลอยฟ้าเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปลูก
ที่อ๋อมีเห็นว่ามีไลฟ์สดอยู่นะคะที่พระเอกไปเล่นลิเกนะคะก็มีไลฟ์สดอยู่นะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ วันนี้ที่ วัดดอกไม้นะคะพระราม3นะคะ สายตาวัตยะตยานเด้อ สายตาวัตยะตยานว่าหัน วันนี้อาจจะมีสคริปต์ แบบจวดจาดฟาดบึ้มนะคะพี่น้องสคริปต์วันนี้นะคะเพราะพระเอกก็จะขึ้นก่อนนะคะ วันนี้ไลฟ์ใช่ค่ะวันนี้ไลฟ์สดในกลุ่มเร็วนะคะรีบเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มปิดบัตร100 บาทนะคะหน้างาน120 บาทนะคะกลุ่มปิดเรา100 บาทก็ถือว่าดูได้2 วันนะเพราะพรุ่งนี้บอสจะไปเซกานะคะที่บึงกาฬนะคะ รับเชิญนะคะ พรุ่งนี้กับฮอสซี่นะคะ อันบอสต้องอยู่ขึ้นอีกช่วงนึงนะคะพี่น้องจะขึ้นคู่กับพระเอก1ช่วงก่อนแล้วก็ รอบเดียวอีก1ช่วงนะคะของบอสนะคะ แต่พระเอกจะไป งานวิ่งงานที่2ก่อนนะคะ สคริปต์มาแล้วนะคะบอสส่งสคริปต์แล้ว เดี๋ยวหนูฉีดตัวเสกก่อน อ๋อวันนี้ได้เห็นหลายช่วงนะคะวันนี้นะคะ วันนี้กลุ่มปิดเข้าเร็วหน่อยนะคะ เราเล่น1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ถ้าเทียบตามใบสัญญาพี่น้องใบสัญญาเราก็1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ สคริปต์ออกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทักทายแม่ยุ้ยนะคะแม่ยุ้ยไปทำอะไรมานะคะ เว้ย แม่ เป็นนางพญาผมยาวเลยนะ ฮะ ยังมัดนี่ มัดหนึ่งเต็มเต็มเลยบ่ไปเอาออกเลยบ่ เจ้าหัวบ่ไอ้ว่าหยัง ไอ้บอกว่าไปผมมาอย่างเป่าเปลวใจผมให้ได้บาทว่าสั่น โอ้เพราะว่ากลับบ้านแม่ยุ้ยก็จะไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเพราะเพิ่นมีงาน
เอาบุญผมไปเอาบุญ
ไปเอาบุญ
เอาบุญแล้วกลับมาเขา
โอ้ แบบเดือนเดียวเอาออกสิบ่ เดือนเดียวเอาออกจังสิบ่ ตอนนี้สีแบบเนียนเลยพี่น้องแบบเนียนมาก
สีน้ำตาล
เนียนมากแม่
ใช่ผมไม่สีน้ำตาลผมเริ่มสีน้ำตาล แต่สวยนะ
เนียนเนียนจริงนะถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าตอบผม
ต่อผมแล้วก็ ไม่ต่อแบบใหม่ด้วยแหละ
จริง แบบไม่แบบขนนกกันบ่
เนียน เบาหัวเลย
เป็นบ่ตัวอะไรมันหนักกันบ่
เบามาก
เออมันก็เนียนไปเลยอ่ะ
เนียน
เนียนมากไม่เป็นปมด้วยไม่เป็นไอ้นั่นอุ้ยเท่าไหร่นี่แม่แพงกว่าเก่าเหรอ
ต้อง
ไม่ต่อผมมานะคะรู้สึกอยากต่ออยู่แต่ว่าบัตรต่อเลยไม่มีเวลาไปเห็นน้ำเพลินเนี่ยบัตรนี่ปกติต้องไปแบบเดือนละครั้งหรือสองครั้ง2 เดือนต่อครั้งอย่างเงี้ย มันได้อยู่เฮ้านี่ไม่มีเวลาให้ไปกันแล้วก็ไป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 อย่างเดียว ไม่อยู่ก็จะกินเข่าพี่น้อง ปักหมุดกลุ่มปิดให้แล้วนะคะซื้อตั๋วผ่านไอ้ที่ปักหมุดเด้อพี่น้องเด้อรอบ265 100 บาทนะคะ บอชิมสองรอบพี่น้องไฟจะปล่อยฟังเด้อ บอชิมสองรอบนะคะรอบแรกขึ้นพร้อมพระเอกนะคะรอบสองก็คือเปิดตัวอีกรอบดึกอีกหนึ่งรอบนะคะ
เนาะ ท่านถึงก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าพระเอกวิ่งสองงาน นะคะ แล้วก็พระเอกลงเวทีช่วงแรกแล้วก็ไปเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันงานที่สองนะคะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ดีเทลรายละเอียดนุ๊บซี่บอกให้นะคะ
เธอมีงานไหนวันนี้ เธอมีงานไหนเนี่ย อะไรนะ พิทยา เรียนพิทยาเหรอ
ไปกินซูชิ FC ก็ถามอยู่ว่าอีกเวทีที่สองมีไลฟ์สดอยู่เนาะเห็นพี่เสาพูดอยู่เมื่อวานเห็นไหม
น่าจะมีไม่แน่ใจเลย
เห็นพี่เขาพูดอยู่นะเมื่อคืน
พ่อมาไหม
อาจจะไลฟ์ฟรีหรือเปล่าเวทีสองนะคะ
วันนี้เวที6 เวทีที่เราไปวันนั้นเหรอ ไม่ดีพ่อเลยวันนั้นไปเรียนผมเลยอะ
แม่ FC บอกว่านุชไม่ต้องไปต่อหรอกลูก หนูเป็นผู้ชายโอ้ยเอ็นดูนะคะ อุ้ยหนูสีมากงามกระดอพี่น้อง มักแต่งตัวชอบความสวยความงามนะคะ
ใหญ่อยู่นะเวทีพี่เจอะ
ยืนระบอพี่มิง บอกก็แต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะคะเพราะขึ้นเร็ว ซื้อบัตรซื้อตั๋วคุณปิดคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะน้องเพลงก็เสร็จแล้วน้องเพลงแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้สคริปต์มี จวดอย่างดีเลยนะคะ
ลูกสาวมาแล้วลูกมาที่เขาต่อรถมาเอาโทรศัพท์ของแม่มาด้วย ถ่ายรูปนะถ่ายรูปลุงเพชรลุงนายโฆษณามากันมาไกลมาตรงนี้
เพจซื้อตั๋วมีแอดมิน standby อยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะหลายคนอยู่นะ เราจะเริ่ม1 ทุ่มนะคะแต่ว่าวันนี้ตัดเข้ากลุ่มปิดเร็วนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบอสกับพระเอกจะขึ้นก่อนนะคะรอบนี้รอบ2 ทุ่มนะคะ ข้าวกล่องเยอะมาก ข้าวกล่อง100 กล่องอ่ะ น้ำเปล่ากันโอ้ยเป็นเหตุดีเนาะ พอสี่กันกำลังแต่งตู่เพราะเขาเล่นเร็วเด้ นี่อย่างไรมาเนี่ย อ๋อมันข่อยทางนี้ไม่รู้ว่า พี่เหมียวหมุนหน่อยเนี่ย เรื่องใหม่เท่าไหร่หรอวะ ขอบคุณค่ะ นี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ นี่น้องหาจับฮอตซี่นะคะ เบ้ยเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นพ่ออยู่เนาะนั่นว่า ไอ้ย่าเรากินข้าวกับหยังอัน โรซี่อ่านข้อความก็ทวงเงินค่าปลาร้าหมายถึงยังไงคะเดี๋ยวนะ รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ
ในใจเกือบของน้ำจากถอดเปลี่ยนเพิ่นเด้อบ่แม่นใจเพิ่นยัง ย่านหลงอยู่เด้อ
ฮอซี่ตะกี้บอสแพลวอ่ะตะกี้เนาะไปเข้าห้องน้ำให้เปลี่ยนเกิบเป็นบอใส่เกิบอัน แล้วใส่เกิบเข้ามาแล้วถิ่มกูแล้วบอกหลายพันไปพุ่นแม่ บอสแล้วเธอแล้วลืม ฮอซี่ก็จะไปงานรับเชิญกับบอสพรุ่งนี้นะคะ เซกาบึงกาฬนะจ๊ะ โอ้ยคือขาอ่อนขาแอนเนี่ย ฮะ เซกาเหรอ แล้วไปกี่ครั้งเซกาไม่ไปนะเซกา เซกาไม่ได้ไปส่วนมากแถวหนองคาย มึงเอา รอบก่อนที่เราไปอะไรนะ ไม่ใช่พรเจริญบอกไป บอแม่นี่ปิ่มนั่งมารอบว่าหันแม่เดี๋ยวไปนะแม่ฝนตกอันนี้ใส่เหรอ รัตนะรัต น้องค่าย ถ้าขายแอดมินเลยนะคะใครเข้ากลุ่มไม่ได้นะคะแอดมินแก้ปัญหาให้นะ รอบนี้100 บาทนะคะ ที่เซกาพรุ่งนี้บอสไปนะคะบ้านโป่งไฮจะไม่ได้ว่าบ้านโป่งไฮหรอกก็ต้องหมุนอย่างบ่รู้บ้านโป่งไฮอำเภอเซกาพี่น้อง รัตนวาปีใช่รอบที่แล้วไปรัตนวาปีนะคะ โอ้ยโอ้ยแล้วดูจิตม่วงอีหลีเนาะ อีหลีเด้
ไปขอเสียนะเขาจะหาเสีย ไม่รู้จะขายยังไงเอาไปเถอะเอาไปกินเลย
โมเจ้าบ่
เจ้ากะปิ
มากินอ่างเมียหลายเมียกินบ่ได้ก็ได้
นี่แหละเจ้ากะปิผงเนี่ยแบบนี้นะอร่อยมากเข้ากับแก้วขมิ้นมาก
2 ทุ่มเข้ากลุ่มปิดใช่ค่ะเราเล่น1 ทุ่มนะ เราเล่น1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มแล้วนะใกล้1 ทุ่มแล้ว วันนี้บอสขึ้นบอสจะพระเอกเปิดตัวเร็วนิดนึงนะคะขึ้นสองบอสแพรขึ้น2 ช่วงนะคะพระเอกขึ้น1 ช่วงนะคะ แม่สวัสดีค่ะ วันนี้มา2 คนเหรอคะ อ๋อแม่ฝนกำลังมา ไม่ตรงหรอกแม่หนูดูพยัก อ๋อโอเคค่ะ ทีมงาน ตาอ้วน อ้วนมันดีหลีบอกเข็มขัดกุชชี่อ้วน แพงสุดซ้ำกันเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เป็นแบรนด์มันเนาะมันก็ตีแบรนด์
ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์ดีกว่า
จักหมื่นนี่ จักหมื่นนี่
จำราคาไม่ได้
20,000
เอาเพราะนาฬิกา
นี่จ่ายไง แบรนด์เนม แม่สิแบรนด์เนมปานใดก็บ่ห่วงน้องเต้ยข่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเราขาวไปกิน <laughs> ถ้าว่า ฉายาน้องเต้ยจะมานะคะถ้าวันไหนกินเหล้า วันไหนไม่กินเหล้าก็จะเป็นน้องเต้นะคะ ตาสาธุเย่เบิ่งผู้สาวเด้อเบิ่งอยู่ข้างหลังเด้อ น้องมิวน้องมิว น้องมิวแต่งหน้าแล้วแต่หาโมงแรง รีบเข้ากลุ่มปิดกันนะเดี๋ยวตอนนี้นุชดูก่อนนะว่ากลุ่มปิดเท่าไหร่แล้ว รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดนะคะ คอนเสิร์ตก่อนอยู่บ่นี่คอนเสิร์ตเลยบอกโชว์เปิดตัวเลยบอก เอาก็จะชอบเบิ่งสคริปต์อยู่หั่น โชว์ว่องสาวแหล่อุ้ยเปิดตัวเลยเหรอสองเพลงเอง ว้ายเร็วมากวันนี้ทุกคนรีบเลยนะคะรีบเลยนะ1 ทุ่มแล้วเล่น2 เพลงแล้วก็เปิดตัว พระเอกเลยนะคะ เบิ่งมาอยู่